สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มเงินล้านครับผม สำหรับวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ สมาชิกใหม่นะครับของทีมงานเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นการรีวิวรถไปในตัวเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Revo นะครับ Z Edition นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม นี่สวยงามครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันก่อนนะฮะ ตัวนี้เป็นโมเดล 2022 นะครับ นี่ครับด้านข้าง เป็น Revo Z Edition ตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นตัวเตี้ยหรือที่เราเรียกกันว่ากระบะแคปตัวเตี้ยนะครับ นี่คือรถเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้ตกแต่งนะฮะ เป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยครับ เพิ่งเอาออกมาฮะ ออกมาได้วันเดียวนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่สวยงามครับ ท่านใดหาอยู่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับ ราคาไม่แรงมากนะครับ ข้างหลังก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ Z Edition นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกัน นี่ด้านท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้จะไม่มีกันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมซื้อใส่เองนะครับ ราคาซื้อใส่ก็อยู่ประมาณ 3,000 บาทนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะหาที่มันราคาถูกกว่านี้ได้นะครับ แต่ผมซื้อมาประมาณ 3,000 นะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ เดิมๆมาเลยก็จะไม่มีกันชนท้ายนะครับ รุ่นนี้ แต่ศูนย์แถมให้ครับ แถมให้แต่ว่าราคาแพงนะครับ ของศูนย์น่าจะอยู่ประมาณ 8,000 แต่ว่าผมไม่ได้เอานะครับ ผมก็เลยเอาร้านข้างนอกนะครับ ซึ่งมันเป็นทรงศูนย์ทรงเดียวกันนะครับ ราคาก็จะถูกกว่านะฮะ นี่ก็จะเป็นด้านท้ายนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งด้านข้างนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 12 นะครับ เดือนพฤศจิกานะครับ 12 พฤศจิกา 2565 นะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามารีวิวนะครับ เจ้า Z Edition นี่แหละนะครับ รีวิวแบบบ้านๆนะครับ เผื่อท่านใดสนใจอยู่นะครับ ผมก็จะเอาตามที่ผมเข้าใจแล้วกันนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นทรงตัวใหม่นะครับ ทรงใหม่ ก็ ที่วัยรุ่นเขาเรียกกันเป็นตัวหน้าหมูนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบธรรมดานะครับ แบบไฮโดรเจนนะครับ ไม่ใช่โปรเจคเตอร์แบบไฮโดรเจนนะครับ นี่ แล้วก็ กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็น สีดำแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงด้านข้างด้วยนะครับ ส่วนล้อก็จะเป็นล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กอัลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับ ยางนะครับ ยางก็จะใช้เป็นยางที่เบอร์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมดูก่อน นี่ครับ 215 นะครับ 6516 นะครับ ขนาดยางก็จะเป็น 215 65 16 นะครับ แล้วก็น็อตก็จะมีทั้งหมด 5 น็อตนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กเดิมโรงงาน รุ่นนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมานะครับ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี่ครับ ตรงกระจกมองข้างนะครับ มือจับสีดำนะครับ แล้วก็จะเป็นโป่งหน้าโป่งหลังนะครับ ข้างหลังก็จะมีสติกเกอร์ Z Edition นะครับ ส่วนของแถมนะครับ ก็จะมีประกันชั้นหนึ่ง มีฟิล์มกรองแสง มีกันสาดประตู แล้วก็มีแม็กไลเนอร์นะครับ กันชนท้ายซื้อใส่เองนะครับ ผมซื้อมาในราคา 3,000 นะครับ นี่ครับแม็กไลเนอร์สวยๆเลยครับ ทางศูนย์แถมให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นฉลองครบรอบ 60 ปีนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ 60 ปีอยู่ด้านหลังนะครับ กระจกหลังไล่ฝ้านะครับ แล้วก็จะมี ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงฝาท้ายด้านหลังนะครับ มือจับสีดำนะครับ มาฝั่งนี้กันบ้างครับ นี่ เป็นรถเดิมๆนะครับ ไม่ได้แต่งอะไรนะครับ เดิมๆเลยนะครับ นี่ ล้อแม็กก็เดิมๆยางก็จะเป็นยางดันลอปนะครับ เป็นยางดันลอปออกจากโรงงานเลยนะครับ มือจับด้านข้างก็จะเป็นสีดำนะครับ ปกติก็ทางศูนย์เขาก็แถมล้อแม็กแหละครับ สำหรับวัยรุ่นที่ชอบแต่งชอบอะไรก็มีล้อแม็กแถมให้นะครับ แต่ว่าผมไม่เอาครับ ผมเอาแบบเดิมๆเลยนะครับ ฟิล์มผมก็ใช้อยู่ที่ 60-40 นะครับ ด้านข้าง 60 ด้านหน้า 40 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับ ในภายใน ว้าบ นี่ครับ เปิดประตูฟับ เปิดประตูมาปั๊บ ก็จะมาเจอ นี่เลย กระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ตรงที่วางแขนก็จะหุ้มด้วยผ้านะครับ ที่วางแขนหุ้มด้วยผ้า แล้วก็ พวงมาลัยก็ยังเป็นแบบยูรีเทนนะครับ ไม่ใช่แบบหุ้มหนังนะครับ กุญแจให้มา3ดอกนะครับ ให้รีโมทมา2ดอก แล้วก็ให้แบบธรรมดามาอีกดอกหนึ่งนะฮะ ส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำนะครับ6เกียร์เดินหน้าครับ7เกียร์ถอยนะครับ ถือว่าแรงมากครับบูทปาร์ตฮะ โอ้ ขับดีครับ รถใหม่นะครับ แคปเปิดได้ครับ นี่ครับ ที่เปิดแคปนะครับ ฟ้าบ ตัวแคปนี้ก็จะเปิดได้กว้างมากนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูแนวด้านตรงนะครับ เปิดได้แบบตรงๆอย่างนี้เลยครับ สวยงามครับ นี่ ส่วนตัวนี้ซื้อใส่เองนะครับ ถาดรองพื้นนะครับ ผมซื้อใส่เอง ซื้อมา5ชิ้นนะครับ ก็จะมีด้านหน้า2ชิ้น แล้วก็มีด้านหลัง3ชิ้น ด้านหลังก็จะเป็นซ้ายขวาแล้วก็เป็นตรงกลางนะครับ เป็นตรงกลางรวมเป็น5ชิ้นนะครับ5ชิ้นผมซื้อมา700กว่าบาทนะครับ นี่ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะมืดๆหน่อยไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหม ข้างหลังนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีลำโพงไหมนะครับ แต่ว่ามันจะมีเบ้าลำโพงอยู่นะครับ แต่ตัวลำโพงไม่แน่ใจว่ามีไหมนะครับ เพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้ลองนะฮะ นี่ครับเบาะหลังก็จะเป็นประมาณนี้กว้างนะครับ ถือว่ากว้างอยู่ ผมลองเข้าไปนั่งแล้วกว้างฮะ ความสูงก็180นะครับสำหรับผมเข้าไปนั่งไม่อึดอัดครับ นั่งได้สบายนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะครับ ก็จะได้จอ นี่ดูจอครับ จอก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นกว่าตัวที่แล้วเยอะครับ ตัวเดิมจอมันก็เป็นลักษณะนี้แหละ แต่ว่าจอมันจะเล็กกว่านี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่คือบอกว่าต้องบอกว่าใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไอ้นี่ให้ดู เดี๋ยวนะฮะ ฟ้าบ นี่ครับ โอ้โห โคตรใหญ่ครับ เนี่ยฮะ เต็มเลยครับ เต็มพื้นที่เลยนะครับ จอใหญ่มากครับ ไม่รู้เล่นอะไรได้บ้างนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับ รถเพิ่งมาถึงเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมารีวิวให้ดูนะครับ โอเคครับ นี่จอนะฮะ โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ประตูด้านนู้นก็จะมี กระจกไฟฟ้าขึ้นลงนะครับ ส่วนเพดานนะครับ นี่ครับ เพดานด้านบนก็จะมีไฟกลางแล้วก็ไฟด้านหน้านะครับ มีที่ เขาเรียกอะไรที่เก็บแว่นตานะครับ บังแดดฝั่งด้านซ้ายก็จะมีกระจกนะครับ บังแดดฝั่งด้านขวา ฝั่งด้านคนขับจะไม่มีกระจกส่องหน้านะครับ กระจกมองหลังแบบตัดแสงได้นะครับ นี่ฮะ เพดานก็จะเป็นสีออกขาวๆนะครับ ภายในก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะครับ ก็ถือว่าสวยงามครับ แล้วก็กระจกหลังนะครับ แผ่นหลังก็จะมีไล่ฝ้าหลังด้วยนะครับ นี่ครับพวงมาลัย รุ่นนี้จะไม่มีปุ่ม Eco ปุ่ม Power นะครับ ทีแรกนะครับ ผมไปถามเซลล์เซลล์บอกว่ามีนะครับ ผมก็เลยเถียงกับเซลล์อยู่ ผมว่าเอ๊ะมันไม่มีนะฮะ เซลล์บอกว่ามีนะครับ แต่วันที่ผมไปดูรถเขาเอาตัวเกียร์ออโต้มาให้ดูนะครับ ตัวเกียร์ออโต้มันจะมีแต่ว่าตัวเกียร์ธรรมดาไม่มีนะครับ พูดถึงว่าตัวเริ่มต้นนะฮะ พอวันรับรถก็เนี่ยครับไม่มีนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราไม่ซีเรียสครับ เพราะว่ามันเป็นรถใช้งานนะครับ นี่เรือนไมล์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีวัดรอบ มีวัดความเร็วนะครับ มีเกจ์น้ำมันเกจ์ความร้อนก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดกุญแจ ฟ้าบ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีตำแหน่งบอกเกียร์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน นี่ครับห้องเครื่องของเจ้า Revo Z Edition นะครับ ก็ฝากระโปรงก็จะมีแผ่นระบายแผ่นกันความร้อนมาให้นะครับ โหห้องเครื่องเต็มๆฮะ สวยครับตัวนี้ต้องบอกว่าห้องเครื่องสวยมากนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นกรองอากาศนะครับ มีกรองอากาศมี ABS นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบเครื่องนะฮะสวยงามครับ สวยงามมากนะครับ ถือว่าจัดวางได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่คันนี้เดิมๆเลยครับ ยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะ EGR ยังไม่ได้อุดนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นกันความร้อนตรงด้านหน้านู่นครับข้างในนะฮะ ก็ห้องเครื่องเขาก็ทำมาเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ ส่วนตรงนี้ ก็จะมีแผ่นปิดให้เรียบร้อยนะครับ สวยฮะ ตรงนี้ก็จะมีโล่งหน่อยนึง นะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดู ภาพรวมเต็มๆนะครับ เนี่ยครับผมว่าทำออกมาสวยนะครับสำหรับห้องเครื่อง Revo นะครับ จัดระเบียบได้สวยมากนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะฮะสำหรับห้องเครื่องนะครับ นี่ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอปิดห้องเครื่องก่อนนะฮะ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวเจ้า Revo Z Edition ปี 2022 นะครับ ตัวนี้เป็นรถโมเดลปี 2022 นะครับ เป็นตัว Z Edition แคปตัวเตี้ยเริ่มต้นนะฮะ ในราคา 622,000นะครับสำหรับสีขาวนะครับ ส่วนสีอื่นนี่น่าจะบวกค่าสีไปอีกนะครับ แต่ของผมนี่ 622,000ราคาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับ เป็นรถที่ น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ครับมุมด้านข้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวแบบบ้านๆนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ พอจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจได้นะครับ ก็ลองดูครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่น่าใช้นะครับ ราคาไม่สูงมากแล้วก็การขับขี่ดีครับ อัตราการเร่งก็เหยียบได้ทันใจนะครับ ซื้อมาใช้งานก็โอเคครับ คุ้มกับราคาคุ้มกับการใช้งานดีนะฮะ ข้างหน้าก็จะมีโป่งหน้าข้างหลังก็จะมีโป่งหลังนะครับสำหรับวัยรุ่นก็ใส่แม็กแต่งซิ่งแต่งสวยได้นะครับ แต่สำหรับคันนี้ผมเน้นใช้งานผมก็เลยเอาแบบเดิมๆนะครับ นี่ฮะ เดิมๆก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวรถใหม่ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ กับช่องรถดั้มเงินล้านนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถรุ่นใหม่ๆ มีโอกาสรีวิวก็จะเอามาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ